เมียมากกว่านั้นเมียมากกว่านั้นแสดงว่าเอารัดเอาเปรียบผู้หญิง อันนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้า อภิชตาให้มีผัวเดียวเมียเดียว พึ่งเป็นพึ่งตายอาศัยซึ่งกันและกันฝากเป็นฝากตายซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนี่เป็นบ่อแห่งความสุขของครอบครัวแต่ละครอบครัวที่มีศาสนารับ นับถือพุทธศาสนาปฏิบัติตามศาสนาผู้หญิงก็จะนอนตาหลับบ้าง เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้ชายตามันมีสักกี่ตามันมองหาตั้งแต่ผู้หญิงเอามาเป็นเมียเป็นเมียทั้งหมดมันลุกลามอันนี้มีในศาสนาใดศาสนานั่นก็สอนผิดเข้าใจหรือ ถ้าสอนให้ถูกต้องก็ต้องเห็นใจเขาใจเรา ผู้หญิงก็มีหัวใจผู้ชายก็มีหัวใจ เมื่อต่างคนต่างยอมรับกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเดียวกัน ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันพึ่งเป็นพึ่งตายไปใกล้ไปไกลไปที่ไหนนั่นคือของเขาของเขาทั่วโลกเป็นของเขานี่คือของเราเมียเรา เรายินดีเฉพาะนี่เท่านั้น นี่เป็นสร้างความสุขให้แก่กันและกันสมกันว่ารักกันเมื่อพึ่งเป็นพึ่งตายซึ่งกันและกันเป็นไง นี่พุทธศาสนาสอนท่านสอนว่าอย่างนี้ เราพวกเราว่าไงช่วยพิจารณาไงในข้อนี้มันเป็นปีนเกลียวกับศาสนาในข้อนี้ หรือไม่
ไม่ปีนนะครับ
ไม่ปีนเหรอ
ไม่ปีนฮะเพราะเหตุผลคนละอย่างกันครับ
แล้วมี ฮะ
มีเหตุผลอย่างอื่นอีกฮะ
สอนว่าไงเหตุผลว่าไงว่ามาเราจะฟังเหตุผลที่แบบมีเมียมากๆนะ มันเป็นยังไง เอาสอนเอาว่ามา เอาว่ามาที่เราอยากจะตามฟังอันนี้ให้ดีวันนี้นะ มันเป็นยังไงผู้ชายมันเก่งมันเป็น เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมมาจากไหนมันเห็นผู้หญิงเป็นหมาไปหรือมันยังเอาผู้หญิงมาเป็นเมียตั้งกี่คนก็ได้มันคนเดียวนี่มันวิเศษวิโสมาจากไหนถ้าพูดถึงเรื่องคอยก็คอยเดียว ผู้หญิงก็มีหีเดียว เท่านั้นมันไม่ได้มากกว่านั้นนี่นะมันเก่งกว่าเขามาจากไหนเก่งกว่าด้วยความโลภของมันนี่ไม่เพียงพอไม่พอเพียงอันนี้
ถ้าเป็นด้วยความโลภก็ไม่ถูกต้อง
เข้าใจ เหรอ
ถ้าเป็นเพราะความโลภไม่ถูกต้อง
ระวังนะ เอาว่ากันไปไล่หาเหตุผลหาอาณาธรรมต้องหาอย่างนี้สิ หาความสัตย์ความจริงความสม่ำเสมอต่อกันจึงถูก เนี่ยเข้าใจหรือที่พูดเนี่ย
เข้าใจ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทั้งหญิงทั้งชายผัวเมีย ครอบครัวใดก็ตามเย็นตามๆกันหมด เวลานี้ผู้ชายเราผิดอันนี้ละ
ครับ
ผิดตรงนี้ละแบบรัดเอาเปรียบผู้หญิงเกินไปเข้าใจเหรือ
เข้าใจครับ
เรามีกี่เมียล่ะถึงตอบว่าเข้าใจเลย
หลายคนเหมือนกันครับ
นั่น เนี่ยเอารัดเอาเปรียบผู้หญิงเราจะมาเอา
เขาหาให้ผม
เพียงเอาพอยังไงเอาพอเพียงไงมันไม่พอเพียงอย่างนี้เอาใจไม่เอารัดเอาเปรียบเขาอ่ะ
ผมพอเพียงครับแต่เขา
เอาเขาเป็นผู้หญิงตรงนี้ลุมตีคนนี้ให้แหลกหมด คนนี้เอารัดเอาเปรียบผู้หญิงมากเอาฟาดให้แหลก
ผม เขาให้ผมไปช่วยเขา
นะ ไหนว่าไง
เขาบอกว่า เขาให้ผมไปช่วยเขา
ใครไปช่วยเขา
ยังไม่ยอมรับ
เขาให้ผมไปช่วยเขา
ครับ
ไอ้ส่วนเราไปช่วยเหยียบหัวใจเขานั่นไปเหยียบหัวใจเขาไม่คิดบ้างเหรอ ไปช่วยเขาไปเหยียบหัวใจเขามันช่วยยังไงอย่างนั้นล่ะ
เห็นใจเหมือนกันครับ
เนี่ยเห็นใจต้องเลิกตามธรรมสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นอปิจตา
ครับครับ
ความมักน้อยเนี่ยแต่พุทธสอนตรงว่ามักน้อยคือให้มีผัวเดียวเมียเดียวเป็นสุขนี่หลักธรรมพระพุทธเจ้าโดยแท้